สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะแม่หมอได้นั่งทำการ์ดข้อความเขียนเองกับมือเลยอะข้อความความรัก ส่งสารจากเขาถึงคุณนะคะ คราวนี้แม่หมออะสั่งสำรับข้อความอีกไว้อีกแล้วนะ แต่ว่าสิ้นเดือนนะเขาจะส่งมาให้ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันนานเนาะที่จะต้องมานั่งรออย่างเงี้ย คราวนี้ก็เลยทำเองเขียนเองแล้วกันเราก็เขียนได้แต่ว่าลายมือไม่สวยนะ แต่ว่าตั้งใจทำให้เพื่อนๆนะคะอ่ะมาดูซิว่าวันนี้เขามีอะไรข้อความอะไรที่อยากจะบอกเราบ้างขอให้ทุกคน ตั้งจิตเอางี้ดีกว่าให้เลือกกองไพ่เพราะไม่อย่างนั้นมันจะ เป็นไม่เป็นแรนดอมอ่ะ1นะ2นะ3นะ อ่ะเลือกกันเลยได้หรือยัง อ่ะเลือกกันเลยนะคะ1 2 3นะ1นะโอเคมา สำหรับคนที่เลือกกองที่1วันนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร นะคะมาเลย <laughs> มาขอ3ใบก่อน สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะเขาบอกว่าอุ้ยปัญหามันเยอะนะขอเคลียร์ตัวเองก่อน <laughs> ยายตัวแสบ เขาบอก <laughs> ทำไมอ่ะคุณไปทำอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาเลยรู้สึกปวดหัวป่ะ มันไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนะสำหรับคนที่1เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2นะคะอ่ะกองที่2คืออะไรกองที่2เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรอะคะ อ่ะ ขอสร้างความมั่นคงให้ตัวเองก่อนโอ้ขึ้นมาคล้ายกันหมดเลยอะอ่ะสำหรับคนอดทนกับฉันหน่อยนะ แล้วต่อไปคือ ฉันแคร์เธอนะแล้วเธอล่ะเอ๊ะเขาถามคุณกลับคุณทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าคะ ต่อไปกองที่3นะคะวันนี้เรามาแบบไวๆนะคะ แม่หมอโดนปิดกั้นด้วยแหละใน TikTok นี่แหละอ่ะขอ3ข้อความ มันนานนะเธอจะรอฉันได้ไหมแต่ทำไมแม่หมอมีความรู้สึกว่าทุกคนสามารถดู1 ถึง 3ได้เลยอะ ไม่อยากทะเลาะกัน แสดงว่าวันนี้มีคนทะเลาะกันหรือว่าคุยกันไม่เข้าไม่รู้เรื่องอายุไม่ใช่อุปสรรคแสดงว่าคุณมีความรักสำหรับกองที่3เนี่ยรักต่างอายุรักต่างวัยหรือเปล่านะคะวันนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าแม่หมอขออีกใบหนึ่งให้สำหรับเพื่อนๆที่เลือก ที่เข้ามาดูแรนดอมในวันนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าฉันพร้อม ฉันจะกลับมาหาเธอเอ๊ยยังไงเนี่ย อุ๊ยขออีกใบมาล่วงมาเธอคือคนสำคัญของฉันแม่หมอมีความรู้สึกว่าพลังงานที่แม่หมอให้เลือก3กองอ่ะจริงๆแล้วรวมได้ทุกกองเลยนะคะ อ่ะรับพลังงานดีๆกันไปนะคะเดี๋ยวแม่หมอมาทำให้อีกนะคะกดติดตามกันด้วยนะ